โอสถสภา OSP คาดว่าจะสามารถรายงานงบได้ในช่วงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะ ก็ไปดูกันที่ตัวประมาณการของเรานะคะ เราประมาณว่ากำไรซึ่งเป็นกำไรที่เป็น Core Profit หรือว่ากำไรจากการดำเนินงานปกติของไตรมาส สอง ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเติบโตที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year แล้วก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ในไตรมาสนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามีประเด็นที่เป็นประเด็นหนุนหรือว่าประเด็นสนับสนุนหลักๆเลยเนี่ยอยู่ สอง ข้อด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็เป็นในส่วนของตัวรายได้นะคะ ซึ่งก็ในส่วนของตัวรายได้เองเนี่ยเราประเมินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งตรงนี้เติบโต เก้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q ส่วนของรายได้ที่เราคาดว่าน่าจะสูงที่สุดในรอบ เก้า ไตรมาส ก็มีประเด็นหนุนอยู่ สาม ประเด็นด้วยกันค่ะ เรื่องแรกก็เป็นในส่วนของตัวเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ซึ่งก็ยอดขายของตัวเครื่องดื่มชูกำลังภายในประเทศเนี่ยก็คาดว่าจะสามารถเติบโตได้ดีทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q โดยเฉพาะตัวที่มาจาก Flagship ตัว Product ของเขาก็คือตัว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉลากสีเหลือง ประเด็นที่สองค่ะก็คือในส่วนของตัว Market Share ของตัวเครื่องดื่มชูกำลังภายในประเทศนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าในช่วงประมาณไตรมาสสองเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะดูใกล้เคียงกัน แต่ว่าด้วยขนาดของตลาดที่มีการเติบโตอยู่สักประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เราก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นบวก แล้วก็ประเด็นสุดท้ายในส่วนของตัวรายได้เองก็คือยอดขายที่มาจากต่างประเทศค่ะ เราก็คิดว่าตัวยอดขายของต่างประเทศไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเติบโตได้ดีมากๆในเชิง Year on Year อาจจะค่อนข้างทรงตัวในเชิง Q on Q แต่ต้องบอกว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยเป็นยอดขายของต่างประเทศที่ต้องบอกว่าเอ่อทำได้ดีมากๆ โดยเฉพาะยอดที่มาจากเอ่อประเทศเมียนมานะคะ ซึ่งเราก็คิดว่าในช่วงไตรมาสสองเองเนี่ยยอดจากเมียนมายังคงแข็งแกร่งอยู่ เพราะฉะนั้นภาพของตัวรายได้ของไตรมาสสองเนี่ยเรามองว่าเอ่อเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศเติบโตได้ดี รวมไปถึงมีแรงหนุนที่มาจากตัวต่างประเทศด้วย ในขณะที่ตัวอัตราการทำกำไรขั้นต้นค่ะ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระดับนี้ก็เป็นระดับที่ถือว่าเป็น New High ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเขาทำได้อยู่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไตรมาสหนึ่งของปีนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประเด็นหนุนก็มาจากหลายเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็อาจจะเป็นในส่วนของตัว Economy of Scale นะคะ ที่ Volume มาก็จะทำให้ตัวต้นทุนบริหารจัดการได้ดีขึ้น รวมไปถึงตัวต้นทุนหลักๆนะคะ ที่เป็นตัวต้นทุนวัตถุดิบหลักๆในไตรมาสสองเนี่ยก็ถือว่าเบาบางลงหรือว่ามีราคาที่ต่ำลง แล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะมีการขึ้นราคาในต่างประเทศอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นก็หนุนทำให้ตัวอัตราการทำกำไรขั้นต้นของไตรมาสสองก็น่าประทับใจ สุดท้ายค่ะ อย่างไรก็ตามในไตรมาสสองเนี่ยจะมีรายการที่เป็นรายการด้อยค่านะคะ ซึ่งเป็นรายการพิเศษเข้ามาหักล้างนะคะ อยู่ประมาณ สามร้อย ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าหักล้างจากรายการนี้ออกไปแล้วเนี่ยก็ตัวกำไรสุทธิเนี่ยเราคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งตรงนี้ก็เติบโตได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year แต่ว่าอาจจะอ่อนตัวลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q เช่นเดียวกัน ถ้าเรามองในเชิงของตัว Core Operation นะคะ เราก็ต้องบอกว่าไตรมาสสองเองถือว่าเป็นไตรมาสที่ดีนะคะ รายได้ถือว่าเป็นในช่วงของ High Season ที่ดี แล้วก็รวมไปถึงอัตราการทำกำไรที่ขั้นต้นที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมาก ทิศทางของไตรมาสสามเองอาจจะดูเหมือนว่าอาจจะมีในส่วนของตัว Low Season ของตัวเครื่องดื่มเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็ มุมมองหรือว่าทิศทางตัวผลประกอบการเองอาจจะอ่อนตัวในเชิง Quarter on Quarter แต่ถ้าเรามองภาพทั้งทั้งปีเลยเนี่ยเราเชื่อว่าทางโอสถสภาเองเนี่ยฐานที่เป็นตัวกำไรสุทธินะคะแม้ว่าจะมีหักล้างมาจากตัวด้อยค่าเนี่ยยังสามารถเติบโตได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านแล้วก็ตัว Core Profit หรือว่ากำไรจากการดำเนินงานปกติเติบโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับประมาณ สามพัน ล้านแล้วเราก็มีมุมมองที่เป็นบวกนะคะแล้วก็มองว่าตัวหุ้นโอสถสภาหรือว่าตัว OSP เองจริงก็ตัวแทนในกลุ่มเครื่องดื่มที่ดีนะคะแล้วก็คำแนะนำเราก็ยังคงเป็นคำแนะนำที่ Outperform นะคะราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้ในปีนี้อิงบน พี อี ที่ สามสิบสอง เท่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทต่อหุ้นค่ะ